สิ่งสำคัญที่ลูกค้าอยากได้นะครับ คือความเร็วครับ เพราะถ้าไม่ทันเนี่ยนะครับคุณก็เสียลูกค้าไปทันทีChatBot ในนี้ก็คือว่าสามารถไป config ได้ใน Messenger ของคุณ แต่อันเนี้ยทันแน่นอนนะครับ การรีวิวมีค่ามากกว่าการโฆษณาอีก ถ้ารีวิวดีปุ๊บได้ 5 ดาวปุ๊บผมมีความแนวโน้มที่จะซื้อเลย สวัสดีครับพบกับผมไมกี้เจซีนะครับกับสาระดีบนโลกออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับพบกันใน EP 3 นะครับ เราจะพูดถึงมารู้จักลูกค้าบนโลกออนไลน์กันนะครับ ลูกค้าบนโลกออนไลน์เราเนี่ยนะครับ นอกจากซื้อสินค้าดีแล้วนะครับ ราคาถูกแล้วสร้างความแตกต่างแล้ว สิ่งสำคัญนะครับจำไว้นะครับสิ่งสำคัญที่ลูกค้าอยากได้นะครับ คือความเร็วครับ เร็วในเรื่องอะไรครับ ตอบเร็วนะครับ ให้ข้อมูลเร็ว ซื้อขายเร็วนะครับ ส่งเร็ว แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ลูกค้าโอนเร็วมาก็ได้ยิ่งดีนะครับ ส่วนวิธีการเนี่ยนะครับทำยังไงนะครับว่าการตอบเร็วถ้าสมมติคุณไม่ว่างหรือคุณไม่อยู่เนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่า 15 นาทีเท่านั้นนะครับ เวลาลูกค้าจะพิมพ์ message อะไรนะ inbox มาหาคุณแล้วถ้าคุณไม่ตอบเนี่ยคือคุณเสียลูกค้าไปเลย ถือว่าคุณตอบช้าละเสียโอกาสแล้ว แต่วันนี้นะครับเราจะพูดถึงวิธีถ้าคุณไม่อยู่ แล้วคุณมีลูกค้าเยอะตอบไม่ทัน เราจะไปสร้างวิธีการโดยการ ทำ ChatBot นะครับ ChatBot ในนี้ก็คือว่าสามารถไป config ได้ใน Messenger ของคุณ หรือใน Instagram ของคุณ ให้เขาสามารถตอบเป็นชื่อลูกค้า หรือตอบโปรโมชั่น หรือจะเป็นชุดคำถามว่าคุณต้องการสนใจเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ต้องการสินค้าอันนี้ใช่ไหมคะ หรือสอบถามเกี่ยวกับลูกค้าอะไรก็ได้นะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทำอย่างไร ส่วนการตั้งค่าในการตอบแบบ auto นะครับใน Messenger ก็มีขั้นตอนดังนี้นะครับ จากหน้าเพจคลิกที่แถบกล่องข้อความด้านบน พอคลิกเสร็จก็ตอบกลับแบบอัตโนมัติ เลือกคำถามที่กำหนดเอง คลิกแก้ไข พิมพ์ชุดคำถามที่ลูกค้าชอบถามบ่อยๆ และพิมพ์คำตอบของคำถามเหล่านั้นไว้รอเลย เมื่อลูกค้าถามระบบจะตอบอัตโนมัติ มีโน้ตนะครับ การตั้งชุดคำถามที่กำหนดลูกค้าจะเห็น 2-4 คำถามเท่านั้น หากเราพิมพ์เกิน 4 คำถาม ระบบจะใช้วิธีการสุ่มคำถามเข้ามาแสดง พอคุณทำการตั้งค่าอัตโนมัติเสร็จนะครับ คุณก็ไม่ต้อง worry นะครับว่าลูกค้าจะมาตอบคุณแล้วคุณจะตอบไม่ทันนะครับเพราะถ้าไม่ทันเนี่ยนะครับคุณก็เสียลูกค้าไปทันที แต่อันเนี้ยทันแน่นอนนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ พอตอบเสร็จดูแลลูกค้าเสร็จ คุณต้องให้ลูกค้ามารีวิว การรีวิวมีค่ามากกว่าการโฆษณาอีกนะครับ ลูกค้าจะเชื่อคำรีวิวมากกว่านะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเวลาผมไปดูหรือจะไปซื้อของเนี่ยผมอ่านรีวิวเป็นอย่างแรกนะครับ ถ้ารีวิวดีปุ๊บได้ 5 ดาวปุ๊บผมมีความแนวโน้มที่จะซื้อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเก็บความรู้ดีๆเนี่ยผมอยากให้คุณเอาไปใช้ลองไปปรับดูว่าในเพจของคุณเนี่ยสามารถที่จะดูแลลูกค้าตอบลูกค้าให้เร็วได้ยังไงนะครับ แล้วนี่คือ Key Business ในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็ใน EP หน้าผมจะมาสอนอะไรนะครับ ติดตามชมนะครับ เป็นเรื่องเทคนิคของการทำ Facebook บนโลกออนไลน์ โดยที่ไม่ได้ใช้เงินทุนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามผมด้วยนะครับ